สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆเข้าป่า แต่ไม่ได้มาเก็บเห็ดนะคะ มาหาขุดมัน ไปค่ะ สิหูจักขุดบ่พี่น้อง เป็นยังไงบ่เครือมันน่ะ ขุดมันแซง มันน้ำ เป็นจังไดบ่เครือมันนี่ เครือมันน้ำเนาะพี่น้องนี่ ใส่ มันอยู่ใส่ล่ะ หัวแรกแห่งมันเด้อพี่น้องนี่ มันจางเด้อพี่น้องนี่มันจางเด้อ ภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นจังใดบ่ภาษาสวยเอิ้นมันจาง หัวแรกแห่งมันพี่น้อง มันน้ำนะพี่น้องเนาะ นี่เครือ นี่ เครือมันน้ำ เอ๊ะ ตัวที่สองนะคะ หัวที่สอง งามงามพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขุดมาขุดเอาเด้อ ขุดมันพี่น้อง เลิกเลิกเลิกพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ขึ้นนักพี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นบ่ขึ้น เบิ่งเสียมเด้อพี่น้องยาวส่ำใด เสียมนี่ยาวส่ำใดพี่น้อง แล้วมันนี่ลึกส่ำใดพี่น้อง เบิ่ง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  ถึงแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย ถึงแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เออ ไงส่ำใด พี่น้องไงส่ำใด เออ เบิ่ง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  เอ้ย เอ้ย นี่ เบิ่ง เว้ย ถมไว้ขุดแล้วขุดเสร็จแล้วก็ถมไว้คืนเด้อพี่น้องเนาะ ไว้กินปีหน้าอีก
เงาะป่า
โว้ยผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ยเงาะป่า เจ็บเกลียลเจ็บเกลียล
เดี๋ยวไปเจมเสียเหรอ
ก็เอิ้นยังล่ะ
ไอ้นั้น
มักยังล่ะ
มักเงาะ
เงาะป่า
มักเจมหุย ขึ้นเก็บได้บ่นั่น
ขึ้นได้บ่พี่น้องพูน
โอ้เฮ้ย มันสูงแท้ ดึงลงมาเลยมันบ่ลงบ่นั่นเท่านั้นนั่น
ดึงมึง
ลองดึงเบิ้งเลย
เอ้ยลงแล้วพี่น้อง เออ
โอ้ยโอ้มัน
โอ้ยกินยังกินง่ายแท้พี่น้องเอ้ย
อีกแต่ได้บ่ลง
นี่มันติดอยู่ทางนี้นี่
พันไว้ตัวน้อยบ่
อืม
ครับเอาน้อย
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
เอาเก็บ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 
อ้าว
เนี่ยเก็บได้แล้ว
เอา
โอ้มาเด้อมาเด้อ กินผลไม้ป่านี่ ว้ายมานมาน
มาขุดมันได้ผลไม้
เฮ้ย
ดึงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว จับทันหอดนี่ เก็บระวังนี่เอง
เก็บเก็บ งามบ่งามบ่พี่น้อง นี่เก็บไปนำแล้วเด้อนี่เก็บนำแล้ว นี่
โอ้ย นี่แหละ
หวานพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบ
แม่ลิงนะแม่เลย อืม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อืม
โอ้ย มือ นี่ เอ้ย เต็มคุก
มักยังเนาะพี่น้องนี่มักยังบ่ เจียมเกลียลเจียมเกลียล พี่น้องเอ้ย
มันแบบนี้ไป ต้น
หาขุดมันพี่น้องเอ้ย หาขุดมันเห็นผลไม้ป่า ก็เก็บผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ย
ซ้ายขวาขวา ปลากระหก
รกพี่น้องเอ้ย ไปไปทางใดล่ะ
เครือมันเป็นยังไงเครือมัน
ทางนี้
เอิดมันยังมันแซง
มันแซงมันน้ำ
มันน้ำ มันแตง
มันแตงป้องแตง ป้องดาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่ เอาที่เอา เอา ทำไมวะตุ๊กวะ เอา เอาไปลองต้น นี่ก็ที่
ไอ้เครือมันเป็นอย่างไรบ่พี่น้อง
ไปไปดิ เอาไปลอง นี่ไปลองปองปองใช้ไปที่ มาเก็บ เนาะ
พูนพี่น้อง เงาะป่าพี่น้อง หลายหลายพี่น้องเอ้ย
นี่คือโคนลึก น่าจะใช้กระลองที่ ปากกระเพรา
พี่น้องเอ้ย มาหาขุดมันพ่อเห็ดปวกพี่น้อง เฮ้เฮ้เฮ้ แหน่เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ
ตู้ตั้งเราตกนะทายปักโจ
อ่าเก็บพี่น้องเก็บ อุ้ย เสียงหยัง เสียงลมหรือเสียงฝน นี่ มาขุดมันพ่อเห็ดบวกพี่น้อง บ่มีหยังแคะเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นในของ ระวังปองแท่ง ปองเด้อเนี่ย
ปองแตงก็สีม่วงอ่ะ
บอกขาพื้น
เก็บพี่น้อง มามามาซอยกันเก็บแน่นี่ ฟ้าว จากลมจากฝนเนาะพี่น้อง เออ บ่มีหยังงัดพี่น้องเอ้ย ไอ้ สับสับไม้ให้แน่ สับไม้ให้แน่
อืม
สิงั้นอืม เสียมันใหญ่มันเอามามันเขาบ่ได้ นะ นี่ จับนี่มันเม่นๆเนาะ
หอนปี๊ดปานนี้
โอ้ เก็บเก็บพี่น้อง โอ้ ขุดมันพ่อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกก็ออก เก็บเก็บเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บ งัดงัดพี่น้องเอ้ยงัด อืม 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 เก็บจากต้นนี้เด้อพี่น้องนี่ เอ้ ได้ทั้งผลไม้ <coughs> ได้ทั้งมันเด้อพี่น้อง แล้วก็ได้ทั้งเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวง นี่ มันมัน ดอง
ปืนไทยนะจ๊ะ
บอ
ปุบงของชาวเนาะ
นี่บึง
เออไป ไป
มันเข้าไปแล้ว
ไปยังกับปุ๊เนาะเนาะ
มันไปแล้ว บึ้งพี่น้อง
ปุ๊แล้วละโจ
อยู่ใส่เบิด พี่น้อง บอ เออ ปวกกำพร้า อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่บ่มีพวก มา เออ สองงาน
อืม
ยังออกน้อยแท้ โอ้ เก็บพี่น้อง ขุดมันพ่อเห็ดบวกก็เก็บเห็ดบวกพี่น้อง
ขุดมันเทียนพี่น้อง สิใหญ่บ่นี่ หัวมันหัวหัวหัวมันเทียน ใส่พอยังจิแต่
ยังไง
อืม
ฮอด บ่เหลือพี่น้องเลย เทียนพี่น้อง ขุดมันบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ขุดแล้วก็ถมไว้นำเด้อพี่น้องไปกินอีกปีหน้า หูจะขุดมันพี่น้องเอ้ย มึนหมด
ขุด
คุณนะ
ขุดบ่เป็นเดี๋ยวจักหน่อยพา เข้าตลาดช่องจอมก็ได้ ซื้อเอา
เอ้ยขุดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อเอาบ่แพงดอก
ใครแน่กับขุดนำตลาดล่ะพี่น้อง งาม พอได้กินอยู่พี่น้อง
โซลแล้ว
นี่มันน้ำมันน้ำ มันน้ำพี่น้อง มันน้ำ ไป จ้านี่ผลงานที่ได้วันนี้นะคะนี่ฮู้แล้วว่าซื้อจังไดพี่น้อง บักสะเมาพี่น้อง เออเพิ่นเอิ้นบักสะเมา บ่แม่นบักพีพวดบักพีพวนมันบ่มีมันบ่มีเงาะเงาะ
อ้วนมันเลย
เอออันนี้เขาเอิ้นบักสะเมาพี่น้อง
บักบักขีพวนไง
เออสวยบ่ฮู้ผู้บ่ฮู้บ่เคยกินพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ของผู้ใดเนี่ยนี่ของผู้ใด
โอ้ยใหญ่
หัวใหญ่ๆนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันใหญ่โต
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เบิ่งเอาเด้อไป
นี่เครือบักมาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
หนักมาหน่อย
บักมาหน่อยนี่บักมาหน่อย เอาไปขยำขยำขยำเฮ็ดวุ้นก้อยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกใคร
นี่ถูสีเต็ม
แล้วไปจะไปปอง
ถูสีเต็มเด้อ
แตงนะละโหดจิตตัว
ผู้ที่ผู้ใดก็เบิ่งเอา
นี่ เหลือเหลือเหลือ
แน่แน่สึก
หลายโพดพี่น้องเอ้ย
สึกว่าบ่เด้อแล้วอันก็แน่นเบิ้ง
คืออายนะ
เออพืชเออ
เออเบิ่ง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 ของผู้ใดบ่ฮู้เด้อนี่อยู่น้ำรถนี่
นะเด้เพียงวายพืช
เอ้ย
เออ
อันนั้นอะไรอันกันเลย
เฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดก็ได้เด้อ
แสบบ่แสบก็เบิ่งทางแว่น
แมงมุมยักษ์ก็มี
นี่ นี่ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อได้ซำนี้เด้อ ของเจแตนะคะเนี่ยนี่ของเจแตนะคะ ของเจแตนะคะนี่ได้ซำนี้ละ
มืดแล้ว
บ่ฮู้จักขุดเด้อพี่น้องขุดได้ซำนี้
แล้ว แต่ยังแอมดัดลอยอยู่ทึน
ขุดได้ซำนี้ก็เอา
แม่ยวง
นี่
จ่าเมืองยวง
มันเทียนเด้อพี่น้อง
จ่าเบิ่งยวงตัวแฟน
อันนี้มันน้ำ
เด็กวัดลอยจำเจือนยังให้ยังเดินเท้า
เออ
เออกระดิ่งเสียมา
นี่
อ๋อ
นี่นี่เอาไว้
แอนส่วนดอส่วนดออ่ะ
เอาไว้ข้างในก็ได้เอาไปไว้ข้างในก็ได้
แป๊บโชว์หน่อย
เตะ เตะตัล
แป๊บ
เอ้ยพี่น้องบักยังบ่นี่ยังบ่นี่
เย้ ไอโตอีเป็ดนี่นะ
ว้าด
Rồi là họ nhuồng rồi.
เขามังจำ
ล้างน้ำเบิ้งล้างน้ำเบิ้งก่อน
พี่พี่พี่
เอาจำ
Họ nhuồng mới là
ฮะเดี๋ยวล้างน้ำให้เบิ้งนี่
พี่พี่ ล้างน้ำก่อนล้างน้ำ
เขายวง
โอ้
ก่อน
มันยังไงนี่มันมันก็อื่น มันบ่
À đau à đau.
เออ
มันหรือเปลือก คือใหญ่แท้
Nó âm nầu đúng là lia chạy. Rồi là thay thang khuấy đi.
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อ่ะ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 
ของยายเกี้ยงเด้อนั่นเอ้ย
เข้า
มันกันแบบนั้น
คุยกับมังปูไปปืนเนาะเอาใหญ่เต๋อเอาใหญ่น้องเอา
เอ๊ะอย่าดงไปบุญบ่
Còn phước cả tơ tê nó mình phước thì
เออเพื่อกระเต้
ของยายเตอร์ป่ะ
ของเยเตอร์ด้วยนี่
คอมเมนต์ฮะ
อ๋อเยเตอร์
คอมเมนต์
กูต่างหน้าเนี่ยกู
ดะแน่ดะแน่แน่
ใหญ่บอพี่น้อง
เออ
ให้ไม่ให้ดะดะกองโนดเรียบเรียบหนึ่งทีกับเชิงอะดอดร่มดอตู้เดินเชิง
ใหญ่พอบอ ใครอยากได้ก็มาขุดเอาเด้อหลายโพดโพ
อยู่ช่องจอม
อยู่ช่องจอมเลยจ้าช่องจอม
อัดบนตัวดอกแน่
แน่กะไทยตึงรถนึงแน่อันนี้เพ้อแน่
ฮะ
ถ่ายแล้ว
อำเภอกลาบและเซิง
อำเภอกาบเชิงเนอะจ้า
ว่าแต่กลาบและเซิง
<laughs> จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กด ติดตามเจ๊แต่คุณนายบ้านๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โจยบืนมาให้กะ
บาย